นะครับ เราก็จะมาเที่ยวกันที่ นครพนมนะครับนี่ นครพนมบึงกาฬนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ แต่เราจะไปเที่ยวกันที่แลนด์มาร์คนะครับ แลนด์มาร์คนครพนมนะครับ เดี๋ยวไปขอถ่ายเอกสารก่อนนะครับนะ ก็ เราทำงานไปด้วยแล้วก็เที่ยวไปด้วยนะครับ เลี้ยงแม่ไปด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่นครพนม ผมเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับนะ มาทำงานแถวอีสานนะครับมา มาเป็นเขยกาฬสินธุ์นะครับงานเป็นเขยกาฬสินธุ์นานแล้ว เว้าภาษาเลยครับนะ ผมเว้าภาษาเลยอยู่บ้านเอินเรียก เว้าอีพออีเม ครับเว้าภาษาเลยบ่ได้เว้ายอเว้า อย่างครับนะ เราเดี๋ยวจะไปถ่ายเอกสารกันก่อนนะครับนะ ในตัวเมืองนครพนมผมมาบ่อยแล้วนะ จนชินแล้วว่าอะไรตอกซอกซอยไหนอยู่ตรงไหนนะครับนะ มาบ่อยมากนะครับนะมาซ่อมประตูเซเว่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซน นักเรียนนะครับนักเรียนนักศึกษาก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เลยจะมี ร้านถ่ายเอกสารนะครับนะ ตรงนี้ก็จะน่าเป็นขนส่งนะครับนะเป็นขนส่ง ก็เรียกแถวขนส่งนะครับนะ ก็จะถึงแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับโอ้มีร้าน เดี๋ยวต้องซื้ออะไรรถด้วยนะครับนะ ก็อยู่ใกล้ๆขนส่งนะครับนะขนส่งของนครพนมนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะ ตรงนี้เองนะ ตรงนี้ก็เป็นขนส่งนครพนมนะครับ เป็นขนส่งนครพนม รถเราไม่มีแอร์นะครับนะ เราก็ใช้พัดลมไฟฟ้าของรถเก๋งนะครับ นี่ ก็เดี๋ยว ไปละนะ เราก็จอดแล้วนะครับนะ ร้านถ่ายเอกสารอยู่ข้างหน้านะเราจะไปถ่ายเอกสารกันก่อน ชีพ ก็ตรงนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวนะครับร้านถ่ายเอกสารนะครับนะ แล้วก็ตรงนี้ไปตลาดนะ เดี๋ยวถ่ายเอกสารกัน มีนะครับถ่ายเอกสารห้าสิบตังค์ โอ้ ก็ถ่ายเอกสารกันก่อนนะ ห้าสิบตังค์ยังอยู่เนาะ บินเข้าไป แต่ไม่หิวข้าวนะ โรงเรียนก็อยู่นี่นะ ปั๊บนะ เราก็จะไปกันต่อแล้วนะครับนี่เทศบาลขนส่งสารนะ อยู่แถวนี้นะครับนะ ไฟแดงมันหายไปแล้วนะก็ จะไปกันต่อนะครับนะเราไม่ได้ตัดต่อนะครับ ขี้เกียจเดี๋ยวเรา พอสเอานะครับนี่ก็มี โอ้ข้าวเหนียวก็ ไม่ได้กินเลยนะครับไม่มีเวลากินนี่ก็ข้าวเหนียวไว้ ไว้หุงนะ นี่เอกสารได้แล้วถ่ายเอกสารได้แล้วไปต่อนะครับเครื่องนอนเรามีครบนะครับ นี่เครื่องไม้เครื่องมือทำงานนะครับ อ่ะไปกันต่อครับ ไปกับอีแดงออนทัวร์ ไปกับรถเก่าๆอย่างนี้แหละนะครับ โอเคไป เราก็จะไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไป ทางนี้เลยนะครับนะไปที่แลนด์มาร์คนะครับ ทุกตอกทุกซอยของนครพนมนะครับนะผมรู้ดีหมดแล้วนะครับผมมาบ่อย นะครับ อ่าซื้ออะไหล่ด้วยนะซื้ออะไหล่รถด้วย เราก็จะตรงไปเลยนะครับนะ ตรงไปเลยนะครับนะตรงไปอย่างเดียวนะครับ ก็จะถึงแลนด์มาร์คนะครับนะ แลนด์มาร์ค แม่น้ำโขงนะครับเราตรงไปอย่างเดียวเลย ตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับ ระวังไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงนะครับไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงที่นี่ อ่าไฟเขียว ไฟเขียวสองฝั่งนะครับนะ ไปซ้ายไปขวานะครับนะไปซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาถึงแลนด์มาร์คแล้วนะครับนะ แลนด์มาร์คนครพนมนะครับตลาดอินโดจีนก็อยู่ตรงนี้นะครับนะ เราก็จะมาถึงแล้วนะครับนะ เราจะมาถึงแล้วนะครับ อืม นี่เราเลี้ยวขวาไปนี่ก็ถึงไงนั่นแหละครับนะ อ่าแม่น้ำโขงนะครับแม่น้ำโขงแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นหอนาฬิกานะครับนะ เป็นหอนาฬิกา ก็จะเข้าได้ เป็นวันเวนะครับเป็นวันเว เข้าได้ เข้าได้อย่างเดียวนะครับเนี่ยตลาดอินโดจีนอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ เนี่ยตลาดอินโดจีนอยู่ข้างหน้านี้แล้วนะ เป็นวัด ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ถึงแล้วนะครับถึงแล้วถึงแล้วนะครับนี่วัด อ่า เราก็จะมาถึงแล้วนะครับนะ แลนด์มาร์ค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 เลยนะ ตรงนี้ข้างหน้าในตลาดอินโดจีนนะครับนะ ขอจอดก่อน นี่ครับ สุดเขตชายแดนสยามนะครับนะ ตรงนี้ก็เป็นตลาดอินโดจีนนะครับ นี่ก็วัด วัดโอกาสนะครับ วัดโอกาส ตรงนี้ก็จะเป็น ลานคนเมืองเทศบาลเมืองนครพนมนะครับนะ โอ้เขาทำอะไรกันอยู่ โอ้ย ลงทรายกันโอ้ ลงทรายไปด้วย นี่ ใครทำอะไรกันก็ไม่รู้นะ นี่ครับสุดเขตชายแดนสยามเมืองนครพนม กับเมืองท่าแขก นี่ครับแลนด์มาร์คอยู่นู่นครับปึ๊บแล้วก็มองเห็นแล้วนะ มาหลายครั้งแล้วนะครับนะ มาหลายครั้งแล้ว ก็นี่ตลาดอินโดจีนนะครับนะนี่ ตลาดอินโดจีนเดี๋ยวจะไปซื้อเปนอนก่อนนะ เปนอนขาดแล้ว ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงอยู่ที่ไอ้นี่แหละ นะ สุดขาดสุดเขตชายแดนสยามนะครับนะ นะ อืมสวยมากนะครับตรงนี้เป็นวิวที่สวยมากแต่เราลงเล่นน้ำไม่ได้ครับวันที่เมื่อวานนี้เราอยู่ที่นครพนมเอ้ยมุกดาหารนะมันจะลงเล่นน้ำได้ แต่ตรงนี้มันลงไม่ได้นะครับนะลงไม่ได้เลยนะ อ่ะดูไปทางนู้นต่อนะครับ ก็จะสวยมากๆนะครับนี่ดูดูดูตอนนี้ ไอ้ ดอกคูณก็ บานแล้วนะครับนะ ดอกคูณบานแล้วนะครับนะ เราก็จะเห็นภาพไกลๆนะครับเราไม่เข้าไปใกล้นะครับเราจะซูมเอานะครับ เพราะตรงนั้นก็คนเยอะอยู่เดี๋ยวค่อยไปดูตอนท้ายนะครับนะ เราจะมานั่งกินข้าวอยู่นี่นะครับผมชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ โอ้ไทยเจริญศรีสะเกษนู่นฝั่งลาวนะครับนะ แขวงคำม่วนนะ ฝั่งนู้นเรือนะครับเรือนี่เรือ เรือไอ้ล่องแม่น้ำนะตอนเย็นนะครับนะล่องแม่น้ำตอนเย็นก็จะมีอาหารกินนะครับแต่ผมไม่มีครับ ผมไม่กินผมไม่ลงครับผมมาเที่ยวเฉยๆ ไม่มีตังค์กินข้าวนะครับนะ นะ ข้าวไม่มีนะมีแค่ มีตังค์แค่ เขาเรียกอะไร แค่มาทำงานนะครับแล้วก็กลับบ้าน นะครับฝั่งนู้นก็จะสวยมากนะครับกล้องผมมันไม่ดีนะครับนะ กล้องผมไม่ดี กล้องผมไม่ดีครับนะ มันซูมแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันเก่าแล้ว vivo วาย ห้าสาม สวยงามมากนะครับนี่ครับ มาดูบรรยากาศนะครับปึ๊บ